ปัญหามลพิษที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรม ทั้งฝุ่นละอองขนาดเล็กเขม่าวควัน การปนเปื้อนของสารพิษในอากาศ หรือมลภาวะทางเสียง ล้วนส่งผลกระทบโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งนอกจากจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้ว ยังสร้างความเดือดร้อนรำคาญ และสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินอีกด้วย ดังกรณีการร้องเรียนของประชาชน ในพื้นที่ตำบลพะตงอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรม และกลุ่มโรงงานสนับสนุนการผลิตที่ตั้งอยู่ใกล้เคียงกับชุมชน จากการดำเนินการของผู้ตรวจการแผ่นดิน พบว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่แสวงหาข้อเท็จจริง ในกลุ่มโรงงานทั้ง สิบสี่ แห่งอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศที่ระบายออกจากโรงงาน มีค่าปริมาณของสารเจือปนในอากาศ เป็นไปตามประกาศกระทรวงอุตสาหกรรม รวมถึงผลการตรวจวัดฝุ่นละอองในบรรยากาศ ทั้งจุดเหนือลมและจุดใต้ลมของโรงงาน ล้วนมีค่าเป็นไปตามประกาศ คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ฉบับที่ ยี่สิบสี่ แต่จากการตรวจสอบการประกอบกิจการโรงงาน พบว่ามีโรงงาน หก แห่งที่มีการฟุ้งกระจายของฝุ่นละออง จากกระบวนการผลิตและการวางกองไม้ เศษไม้ เศษขี้เถ้าในพื้นที่เปิดโล่ง โดยไม่มีวัสดุปิดคลุม รวมถึงระบบบำบัดมลพิษทางอากาศบางส่วน มีสภาพชำรุด และมีปล่องปล่อยทิ้งอากาศเสีย ที่ใช้งานรวมกันถึง สิบห้า ปล่อง ประกอบกับโรงงานตั้งอยู่ใกล้ชิดกัน ส่งผลให้อัตราการระบายฝุ่นละอองในภาพรวมมีค่าสูงสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสงขลาจึงได้มีข้อเสนอให้กรมโรงงานอุตสาหกรรมดำเนินการแก้ไขกฎหมายให้เหมาะสมกับสภาพความเป็นจริง เนื่องจากมีการตรวจพบฝุ่นละอองที่เกิดจากกระบวนการผลิตกระจายอยู่ตามพื้นบ้านและวัสดุต่างๆของประชาชนกรมโรงงานอุตสาหกรรมจึงมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาปรับปรุงประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมให้ขยายพื้นที่บังคับใช้ทั่วประเทศและต่อมาได้มีการออกประกาศกรมโรงงานอุตสาหกรรมเรื่องกำหนดให้โรงงานต้องติดตั้งเครื่องมือหรืออุปกรณ์พิเศษเพื่อรายงานมลพิษอากาศจากปล่องโรงงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างไรก็ตามแม้ผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศที่ระบายออกจากกลุ่มโรงงานจะมีค่าปริมาณของสารเจือปนในอากาศเป็นไปตามประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมแต่โดยข้อเท็จจริงประชาชนยังคงได้รับความเดือดร้อนจากฝุ่นละอองขนาดเล็กซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพและชีวิตความเป็นอยู่ดังนั้นเพื่อเป็นการบรรเทาและลดผลกระทบที่เกิดขึ้นผู้ตรวจการแผ่นดินจึงได้เสนอแนะให้กรมโรงงานอุตสาหกรรมและกรมควบคุมมลพิษร่วมกันตรวจสอบการประกอบกิจการของกลุ่มโรงงานดังกล่าวให้เป็นไปตามเงื่อนไขต่างๆอย่างต่อเนื่องเป็นระยะระยะเพื่อเฝ้าระวังป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบที่รุนแรงกับประชาชนพร้อมขอให้กรมโรงงานอุตสาหกรรมกำชับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบให้ดำเนินการและบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดรวมถึงพิจารณากำหนดมาตรการให้โรงงานที่ก่อให้เกิดมลพิษเข้ามามีส่วนร่วมในการชดเชยหรือเยียวยาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบด้วย ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน